ผมต้องเจอกับคำเหล่านี้ทุกๆวัน ซึ่งแม่งแบบ โอ้โห โคตรโคตรรัวเลย แทบจะทุกคลิป ไม่ไม่เข้าใจ โอเคก็ได้ เดี๋ยวตามนี้ให้เลย ได้ ไปดู ดูกันเลย จูสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับเกมยันเดเละแล้วนะครับผมนะแม่งเอ้ยขอกันมาเยอะจริงๆนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ you wanna watch my ยันเดเระก็โอเคโอ้แต่ที่เห็นได้ก็คือมีครูพละว่ะ เย็ดเข้เย็ดเข้เลย โอ้โห น่าสนใจจริงๆ แค่ครูพละ บ้า ผมทองด้วย แล้วยิ้มให้กูอีก อะ ชื่ออะไรตัวเธอ ชื่อ ชื่อเคียว เคียว เคียวจิ เคียวชิไทโซะเนี่ย พูดชื่อแม่งก็หิวเลยเนี่ย แม่งเอ้ย หิวมิโซะอ่ะ อยากกินซุปมิโซะอ่ะ แม่ง เจ็บคออ่ะ อยากแบบซดน้ำซุปให้มันชื่นใจอ่ะ เข้าใจป่ะ แล้ววันวันๆทำอะไรบ้างเนี่ยยันเดเล่เนี่ย ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นมาประมาณ โอ้โห หลายเดือนเลย หมด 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 The fuck is this fucking shit ฮัลโหลเฮียเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เอ้า ทำอะไรได้วะ แล้วครูพละแม่งฆ่าแม่งเลย มันไส้ ฆ่าแม่งเลยครูพละเนี่ย ฆ่ามัน อือ
Just what do you think you're
มึงเก่งกันทั้งโรงเรียนเลยใช่ไหมอีดอกเอ้ย ครูมึงเป็นครูฝึกตำรวจมาก่อนใช่ไหมเนี่ยฮะเก่งกันทุกคนเลยบ้าเอ้ย นี่มันโรงเรียนอะไร โรงเรียนฝึกทหารเลยบ้าเรนโบว์วิทยา มีตัวใหม่มาครับ กด Y โอ้ โอ้ fucking shit โอ้โห the fuck โอ้ วิ่งได้ the ninja eat shit โอ้ ฟันได้ โอ้ย หยิบดาบมา อุ้ย เดี๋ยว อ่ะ เอาแม่ง
What's up with her?
เอาแม่ง อ้าว รุ่นพี่กวนตีนแล้วไง รุ่นพี่ เดี๋ยวกูไปฟันครูพละแม่งเลยเฮียอ้าว เฮ้ย ฟันได้เฉย อ้าว พอฟันเสร็จมึงเป็นชุดนักเรียน โอ้ ชีวิต ฟันหัวม่วงแม่ง ฟันไม่หมด มึงตายห่ากันได้ห่าฟันตาย ตายหมด ตาย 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 มึงตาย เดี๋ยว เดี๋ยวมึง เดี๋ยว <laughs> มึงยืน มึงยืนบนศพเพื่อนเลย โอ้ย เดินข้ามไม่สน
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
ศพเพื่อนมึงน่ะ ไม่คิดจะเก็ตกันหน่อยนะเหรอ แล้วแม่งก็เดินเหยียบ อืม เจริญเป็ด แล้วมาสงสัยอะไรกู มึงสงสัยใต้ตีนมึงก่อนไหม ใต้ตีนมึงอ่ะ ไม่ต้องสงสัยว่าเลือดติดตัวกูไหม เนี่ย ฆ่าแม่งข้างๆรุ่นพี่เลย ตัด
Why do you have a weapon?
What are you gonna do with that thing?
ไอ้เหี้ยวัวไว้ฟันหัว พ่อมึงอะไม่
Stay back!
ไม่ อือเดี๋ยวเดี๋ยวยันเดเระหัวล้าน
Senpai noticed me.
อ้าว ผมเพิ่งรู้นะครับว่าการเป็นนินจานี่ต้องหัวล้านด้วย อ่ะ เราจะมาเล่นกันดีๆแล้ว เราไม่ hardcore แล้วดีกว่า อ่า เข้าชมรมทำอาหาร นี่ไงชมรมทำอาหารเจอแล้ว มาเข้าแม่งเออ
Greetings. Join
สามารถทำขนมให้เพื่อนกินได้ แล้วเพิ่มความความป๊อปของเรา เพิ่มความเป็นมิตร โอเค ทำแม่งเลย ดูตู้เย็นแม่งสีชมพูทั้งห้องนะฮะ โอ้ แต่กางเกงในนี่ก็ยัง นี่มันคือมินิด็อก ไส้กรอก ยี่ห้อมินิด็อก โอ้โห ตู้เย็นเปิดเองว่ะ The fuck เออ ตะเบะหน่อย เออ โรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนทหารจริงว่ะ มันมีตะเบะกันด้วยว่ะ ทำท่าวันทยาหัดกันด้วย เออ ดีดี เนี่ย มันยังอยู่ตรงนี้กันอยู่เลยอะ โอ้ ตายละ ไปเดิน เอารุ่นพี่ ไอ้บ้า แล้วทำตกแล้ว แล้วเอาตีนเหยียบด้วยนะอ่ะ เหยียบ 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 เหยียบแม่งเลย อ่ะ แล้วก็แดกกัน อ่ะ โอ๊ย ไปตกอีกแล้ว ไอ้ ฆ่ามึงได้ไหมนะรุ่นพี่ สัตว์ ไม่ไหวแล้วไอ้ห่า ฆ่าแม่งเลยรุ่นพี่บ้าเลย เอ้ยห่าเอ้ย ฆ่าแม่งหมดทั้งเรียนเลย อุตส่าห์จะทำอาหารดีๆดอก บ้าเอ้ย อืม ตายหมดวิ่ง แค่วิ่งผ่านก็ล่วงแล้วทุกคน อืม อืม สรุปแม่งตายทั้งโรงเรียน มาเราจะมาทำอาหารกันแบบดีๆนะฮะ เอ้ย แต่ก่อนที่เราจะให้อาหารมันต้องรู้จักทุกคนก่อนไม่ใช่เหรอวะ ไหนมีคนใหม่อะไรบ้าง หัวมงหัวม่วงรู้จักหมดแล้ว พวกเดินเดินมานี่เคยเห็นหมดแล้ว ไปดูคลิปเก่ากันได้ แต่เนี่ย ไอเนี้ย ไอเนี้ยไม่รู้จักเนี่ย ไอเนี้ย โอ้ ยิ้มให้กล้องด้วย น่าจะเป็นพวก social butterfly นี่ไง ชื่อมุสุเมะ โลชาน โลชานนั่นมัน .a สัตว์ เดี๋ยว โลน ลอนชะคุนะ เนี่ย social butterfly พวกชอบเข้าสังคม แล้วก็ไม่มีคนที่ชอบ ไม่มีชมรม เดี๋ยวเราไปทำอาหารมาให้ ใจเย็นๆนะทุกคนนะ กด เออ เอ้า อีหาย อีหา อีหาย เออ อืม make the food ทำแบบเร็วๆ ปื๊ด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 เอาเสร็จแล้วอ่ะ อืม เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ มันคือการคลุกเคล้ากับกลิ่นใบเตยของโรงเรียน มันใช่ใบเตยเหรอวะ นั่นแหละฮะ ดอกหญ้า โอเค มีกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นแบบพืชๆแล้วฮะ เป็นสมุนไพรก็แดกๆกันเข้าไปนะฮะ เออ แดกๆกันเข้าไป แหละ นักเรียนใหม่นี่ต้องเอาเลย เออ หัวม่วงนี่ก็ต้อง นะ แดกๆเข้าไป สมุนไพรทั้งนั้นนะ แดกๆเข้าไป เออ เอาให้หมด เออ เหลือสองชิ้น เอาให้หัวม่วงที่เป็นผู้ชายอ่ะแล้วอีกหนึ่งชิ้นก็รุ่นพี่เก็บแล้วกันนะรุ่นพี่นะเออเรื่องของมึงรู้สึกว่าเราจะจับครูพละได้เหรอโอเคก็การที่จะจับครูพละนั้นต้องทำอะไรวะลืมละไปเรียนก่อนแล้วกันเนาะเรียนกดหก กดเจ็ดเออ ไปเรียนเสร็จปุ๊บกดสูตรอืม ฉลาดมาตั้งแต่เกิดเป็นไงล่ะมาเราก็สามารถที่จะไปหยิบยาได้นะฮะ จับครูพละแม่งเลย ไหนวะจับได้เหรอวะ ไม่รู้นะ อืม มาหยิบยาแล้ว ไหนหวัดดีครูเนี่ยมันคุยกับครูไม่ได้ หรือว่าเราต้องใช้เทคนิคในการ ขี้เกียจอย่างเรานี่ไงนี่นี่นี่คุยคุยคุย โอเค คุยแล้ว นี่ไงคุยได้ว่ะ ตามมาโอ้โหครู มึงเสร็จกูแน่ครู มาครูพละนี่ต้องโดนแล้วจังหวะนี้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงครู จัดมา จัดมา ครูมึงเสร็จกูแน่ครู มา เอาไปเปิดประตูทำบ้าอะไรล่ะครูไอ้บ้า ศาสตร์ปิดดีๆอ่ะอย่าเปิดอีกนะไปแล้วครูก็หนูจะพาไปจับเขาคุยในห้องใต้ดิน แอะ เอาเฮ้ยได้ว่ะ เอาเป็นไปได้ สุดยอดเย้จับครูได้แล้วเว้ยเป็นการละเล่นที่ดีมาก warm up ร่างกายก่อน โอเค โอ้โห นี่แขนนี่มีกระดูกบ้างไหมเนี่ย เอาเข้าไปเลยฮะอืมโอเคแล้วเราก็กลับบ้าน เสร็จภารกิจอืม โอเคฮะสุดยอดไปเลย เย่แค่นี้ก็เสร็จภารกิจแล้วโอเคแล้วเราก็กลับบ้านไปอย่างมีความสุขนะฮะโอ้รอเซ็นไป blah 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 เข้าไปโรงเรียน blah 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 อะไรก็ไม่รู้แม่งช่างแม่งนี่แล้วเราก็ได้ตัวครูพละมาแล้วเราก็ไปห้องใต้ดิน What the fuck เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ครูพละครูพละผมยาวขึ้นเดี๋ยว ครูพละมึงมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นตัวนี้ได้ยังไง
Keep me here.
กูจำได้ว่ากูจับครูมา เดี๋ยว fuck อืมเดี๋ยวทรมานมันไปเรื่อยๆเลยฮะเอาเอาสักสิบแปดชั่วโมงแม่งเลย
What are you doing?
คุณจะทำอะไรไม่เข้ามาโอ้โอ้มิกกี้เมาส์โอ้ โอ้ยสัตว์ เย่แล้วเราก็ข้ามวันมานะฮะแล้วเราก็จะไปทรมานมันต่อ เดี๋ยวเราจะข้ามไปจนถึงทรมานเสร็จเลยแล้วกันเนี่ยถ้าทรมานนี้ อืมอีกสิบแปดชั่วโมงจัดไปหัวสั่นหัวสั่นบอกเลย เอาเลย โอเคแล้วเราก็จะข้ามไป แอะ และแล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะ ปล่อยอาวุธสังหารของเรา อ่าฮะเป็นไงล่ะโดนจัดไปสิบแปดชั่วโมง โหตานี่ ตาเทาเลยฮะ ที่ขาดตาขาว โอ้นี่ไงครูพละเรา เดี๋ยว <laughs> ครูพละ ไม่ ฆ่าฆ่า ครูจะฆ่าใครวะ ฆ่าหัวม่วงแน่เลย หัวม่วงหนีไปหัวม่วงเดี๋ยว ต้องฆ่าคนให้หัวม่วงวิ่งหนีไป ลองลองช่วยมัน เร็วหัวม่วงวิ่ง หัวม่วงวิ่งดูดิว่าครูมันจะทำอะไร หัวม่วงวิ่งไปแล้วนี่ไง หัวม่วงวิ่งไปแล้วแต่เราต้อง แต่เราต้องซ่อนศพก่อน ซ่อนศพก่อนซ่อนศพซ่อนศพซ่อนศพน่าอยู่นี่
Lead me to them.
โอเคซ่อนศพแล้ว นี่ครูจะเดินไปไหน เอ้ยเดี๋ยวหัวม่วงวิ่งหนีดิวะเอ้าไปดมนมอาจารย์เอ้า ยังยังไม่หยุดอีกอืมเต็มหน้าเต็มตาเลยนะซุกเต็มอกเต็มใจเลยจริงๆ มันจะสดชื่นอะไรอย่างนี้ ยันยังไม่เลิกอีกเหรอ มึงดมซ้ายขวาดมซ้ายขวาเลยเนี่ยโอ้โห โอเคเรามาลองอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะ ให้อาวุธครูไปและ เราก็จะแปลงร่าง ชิงฆ่าไอหัวม่วงก่อนเนี่ยอ้าวเฮ้ย อ้าว อ้าวเล่นอะไรกันอะ เอ้า The fuck เอ้ามันไม่ได้ฆ่าเหรอเอ้ามันไม่ได้ฆ่า เอ้า เอามีดลอยได้ โอ้ยบักอีกแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย เราจะฆ่าหัวม่วงก่อน เดี๋ยว ฆ่าแล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วโอเคแล้วเราก็ชิงฆ่ามันก่อน ชิงฆ่า ตายโอเค อ้าว เอ้า แล้วแล้วคำว่าคิวมัน ดู เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ทำไมคำว่าคิวมันยังอยู่
I'm yours.
โอเคอาจารย์ฆ่าเลย อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนวะ
I'm do it.
โอเคอาจารย์ ไปฆ่ามัน อาจารย์ เดินไปแล้วเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว ทำอะไรกับหัวม่วงไม่ได้เลย ขวางอาจารย์ขวางอาจารย์ขวางขวางไม่ได้แม่งเอ้ย เอื้อ อ้าว อ้าว อย่าอาจารย์ อย่า อย่าทำอย่างนั้น ไม่ ไม่
Dead. Lead me to them.
ชึก เอื้อ ไปอีกศพ ยิบหายละ
No, it can't be.
เออ
Immediately.
อืม ใครทำ ใครทำ ใคร ทำ
There's been a death at Akademi High School. We need help right away.
โอเค อาจารย์โทรหาตำรวจแล้ว เราก็จะปลอบใจด้วยการจับมือ What the fuck
What have you done?
ไม่ อีกแล้วเหรอ อย่างนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หัวเขียวมันมาจากไหนเนี่ย โอเค ก็ต้องขอจากลาแต่เพียงแค่นี้นะฮะ ยันเดเละก็มีแต่แค่นี้แหละนะฮะ ติดตามกัน part ต่อไปแล้วกัน อาจจะมีอะไรให้เล่นอีกนะฮะ โอเค bye
Who can say why your heart sighs as your love flies? Only time. And who can say why your heart cries when your love lies? Only time.
Where the fuck are คูยูพละ?